ครับ สวัสดีครับทุกท่าน งวดนี้เราจะไปออก หาหนูนา นะครับ วันนี้วันที่3กรกฎาคม67นะครับ พรุ่งนี้ เป็นวันเกิด4กรกฎาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิด ก็จะไปออกหาหนูนามากินวันเกิดกันครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับเราก็เดินทางมาถึงแปลงแรกนะครับเพิ่งเกี่ยวข้าวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูกันว่าจะมีหนูให้เราดักหรือเปล่าครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับ แปลงนี้เราก็ได้ดักเสร็จแล้วครับเดินเข้ามาโคตรไกลเลยนะครับ โคตรไกลนะครับ นู่นครับถนนอยู่นู่นประมาณเกือบ200 เมตรนะครับเดินเข้ามา โอ้แย่เลยมันเป็นป่าข้าวนะครับข้าวเรือนี้เขาเกี่ยวใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปหาแปลงต่อไปครับแล้วไปหาแปลงต่อไปแปลงนี้เสร็จละ ครับเราก็มาถึง แปลงที่2แล้วนะครับ นู่นเขามีที่เกี่ยวข้าวใหม่ตรงนู้นนะครับเราจะไปดูตรงที่เขาเกี่ยวข้าวใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาที่ดักกัน ครับตอนนี้ก็ ดักหมดไป1มัดแล้วนะครับ1มัดก็100หลังนะครับ นั่งพักก่อนนะครับไม่รู้ห้างใครก็ขออาศัยห้างเขานอนก่อนนะครับ นี่นะครับ เหลือท้ายรถอีก1มัดแล้วค่อยวิ่งหาที่นะครับ ตอนนี้ไม่ไหวครับร้อนมากอากาศครึ้มนะครับแต่เสื้อนี่เปียกแฉะหมดเลยนะครับ ไม่ไหวครับร้อนจริงพักผ่อนก่อนนะครับ มีแรงค่อย ฮึดกันใหม่ ครับเราก็ได้เวลาออกมายามหนูแล้วนะครับ หาหนูกินวันเกิดพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่3กรกฎาคม67พรุ่งนี้4กรกฎาคม67นี่คือวันเกิดผมนะครับ เราดูกันว่าเราจะได้หนูหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเจอ ถึงที่หมายเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงจุดสุดท้ายที่เราดักนะครับ เราจะมาดักยามที่ไกลๆก่อนนะครับ ที่ใกล้ๆที่เราดักจนจุดแรกเนี่ยเราจะยามที่สุดท้ายนะครับ เรามาถึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเจอกัน ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ บ่วงรูดเป็นแถวนะครับหนูน้อยออกก่อน จะหาหนูกินวันเกิดนี่ จะไม่ได้มั่งเลยเลยนี่แปลงนี้ นะครับโอเคแล้วเราเดินดูจุดต่อไป ครับแปลงแรกน่าจะแห้วนะครับ มีแต่บ่วงรูดนะครับ แต่งบ่วงแย่เลย ก็ไม่เป็นไรครับ แปลงแรกเราค่อยมาลุ้นเช้าถือว่ายังได้แต่งบ่วง นะครับถ้าไม่แต่งบ่วงแสดงว่าหนูไม่มีนะครับอันนี้แสดงว่าหนูมีนะครับ แต่งหมดไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันแปลงต่อไปครับ ครับไม่ฟาวแล้วครับมาบ่อนที่2นะครับเจอตัวแรกนะครับไม่ฟาวแล้ว ตัวเครื่องหน่อยนะครับโอเคจะเก็บหนูก่อนครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไป ครับแปลงที่2ตัวที่2นะครับ น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงสุดท้ายกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ บ่วงเกือบร้อยจะเป็นร้อยหลังเลยนะครับ บ่วงมันรูดนะครับหนูน้อยออกก่อนนะครับ โอเคเราไปดูแปลงสุดท้ายกันเดี๋ยวเจอกัน ครับนี่เป็นแปลงสุดท้ายที่เราจะมายามนะครับ ก็คือแปลงแรกที่เรามาดักนะครับ แล้วก็ เดินยาวไปประมาณ200 เมตรนะครับ ดักไกลอย่างที่เห็นตอน คลิปตอนต้นที่เราลง มาดักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปถึงจุดหมายแล้วเราเจอกัน ครับจุดสุดท้ายตัวแรกมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดู บ่วงต่อไป ครับคงต้องรีบกลับแล้วครับ ลมฝนมาแล้วเนาะ ไม่มีลูกเลยนะครับบ่วง ก็สรุป ได้มาประมาณ5ตัวนะครับคืนนี้5ตัว เดี๋ยวเช้าเรามาลุ้นกันอีกทีสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมาอาบน้ำนอนนะเนาะ พรุ่งนี้เช้าเรา ว่ากันใหม่นะครับวันนี้ไม่เป็นไปตามเป้านะครับเพราะเจอหม่องดีๆเลย เพียงแต่ว่า มันบ่วงมันรูดเนาะแล้วก็ ชุดทางสุโขทัยมานอนกันเต็มเลย มานอนดักหนู นะครับ เขามานอนกันเป็นอาทิตย์เรานานๆออกไปเนาะ ก็ ให้เขาดักเก่งกว่าเนาะ โอเคครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน ก็ขอสวัสดีครับทุกคน สำหรับเช้านี้นะครับตื่นสายไปหน่อยครับ ไม่หน่อยละอาจจะเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ หนูติดหรือเปล่านะครับหรือว่าหมากินหรือคนขโมยเราก็ไม่รู้นะครับ ตื่นสายไปหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูกัน ครับนี่นะครับเมื่อวานมาดักเขายังไม่ได้จุดไฟนะครับ ตอนนี้คือเขาจุดหญ้าฟางไปแล้วนะครับ แปลงนี้หนูจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้นะครับ เขาจะมาจุด น่าจะมาจุดตอน มืดๆนะครับ หลังที่เรายามหนูไปแล้วนะครับ โอเคเราเก็บบ่วงกันครับดูแล้วไม่น่าได้แล้วครับบ่วงตั้งเดย์เลย โอเคครับผม ครับ เช้านี้ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกครับแต่หน้าตรงนู้นน่าจะโดนขโมยบ่วงนะครับขโมยหนูขโมยบ่วงนะครับ หายไปประมาณ15หลัง20หลังนะครับ โอเคเก็บหนูก่อนครับ ครับผมตัวที่สองก็ตามมาติดๆนะครับ โอเคครับเก็บบ่วงกันครับ ครับ เราก็มาถึงแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้พยายามมาหมดแล้วเรายังได้แค่2แต้มนะครับ2ตัวอยู่เช้านี้ ออกสายด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวสองบ่วงแรกก็ไม่น่าจะมีครับ เดี๋ยวเก็บบ่วงกันครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับ นึกว่าจะฟาวนะครับ บ่อนสุดท้ายนะครับ ก็ยังได้โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ครับ ส่งท้ายอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห ลากบ่วงมาไกลเลยนะครับ ลากบ่วงมาไกลนะครับไงก็จบคลิปนี้ตอนนี้แค่นี้แล้วครับ แม้ว่าจะจบตั้งแต่เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้จบมาต้องมาจบตัวสุดท้ายนี่แหละ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า